มาจ้า มื้อเที่ยงวันนี้ไปกินข้าวกับแก๊งพี่ๆที่น่ารักกัน เราอยู่กันที่สุจินดาซีฟู้ด2ค่ะ อาหารทะเลสดใหม่มากเลย นี่ปูมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เพราะพี่ๆมาแล้วก็สั่งไว้ก่อน แล้วก็อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ จานต่อไปเป็นปลากระพงทอดน้ำปลา อันนี้เป็นหอยนางรมค่ะ สดมาก แล้วก็ต่อด้วยยำไข่แมงดาทะเลจ้า เครื่องจุกมากเลย นี่ตำไทยไม่ปูค่ะ ถั่วลิสงคั่วมาอย่างฉ่ำ นี่ กุ้งผัดซอสมะขามค่ะ ข้างล่างเป็นหมี่กรอบทอด โอ้ อร่อยมากเลย ต้มยำกุ้งของจริง กุ้งสดตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตามด้วยนี่ หมึกไข่ต้มหวานค่ะ ของทางร้านนะคะ จะกินคู่กับหอมแดง มะม่วงซอย แล้วก็พริกสดค่ะ ตัดเลี่ยนนะคะ นี่กุ้งเผาค่ะ ตัวใหญ่ฉ่ำมาก ยำสามกรอบค่ะ อาหารทะเลร้านนี้ค่อนข้างสดนะคะ นี่หมึกไข่ย่างจ้า แล้วก็ตบท้ายด้วยหมึกทอดกระเทียมค่ะ ไปทานข้าวกันเลย วันนี้นะคะ ก็ทานข้าวกับพี่ๆ แล้วก็ทานกันไปเมาท์กันไปค่ะ สนุกสนานมากเลย กุ้งมีความใหญ่สด อาหารทะเลสดมากค่ะ ถ้าใครชอบทานอาหารทะเลสดๆ มาได้นะคะ เชอรี่หม่ำไม่หยุดอีกแล้วจ้า อร่อยสุดๆ